ก็จอยลูก น้องขึ้นไปทำไมคะ ฮะ น้องขึ้นไปทำไมคะ จับนกเหรอ มีนกให้จับไหม ดูจิ มีนกมีหนูให้จับไหมลูก อ๋อ ขึ้นไปชมวิวเหรอคะ จอย จอยขึ้นไปชมวิวเหรอคะ น้อง เออชมวิวเหรอลูก เจ้าตัวชมวิวเหรอคะ โอ้น้องชมวิว ก็สวยชมวิวค่ะ วิวสวยไหม วิวบนนั้นสวยไหม เออสวย เออชมวิวอะระวังไฟช็อตนั่นน่ะนะ เออ ระวังไฟช็อตเออ ลงมาเร็วลูกมา ลงมาค่ะ <laughs> มีดื้อไง แอะ อย่าไปแงบแงบสายไฟเลย ตัวยิ่งดำอยู่ตัวดำพ้นไปเลยประเดี๋ยว อ่ะ มาลงมาลงมา โอ้ น้องก็สวย ไม่ดื้อเลยค่ะ โอ้ยเด็กหญิงก็สวยไม่ดื้อเลยค่ะ อยู่บนหัวเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป แล้วจะลงยังไงอะคะ ว้ายอุ้มไม่ถึงนะ อุ้มไม่ถึงนะคะ อุ้มน้องไม่ถึงนะคะ เอ้า แล้วน้องจะลงยังไงอะคะ ฮะ กลับทางเดิมแล้วลูก กลับทางเดิมแล้วค่อยลงได้ น้องขึ้นทางไหนน้องก็ลงทางนั้นแหละลูก <laughs> จอยเออ กลับทางเดิมค่ะ กลับทางเดิมถึงจะลงได้ค่ะ ไป ไป เดินดีๆระวังสายไฟ แอะ อย่าไปแงบแงบ ไปลงไปทางเดิมเลย เร็วเข้า ไปค่ะทางเดิมค่ะ ทางเดิมค่ะ มาเร็ว มาทางนี้มาลงมา เร็ว